หมุนหมุน ฮึดอ่า ได้แล้วค่ะ ว้าว ลูกใหญ่มากค่ะ อันนี้เอาไปสับให้พ่อปู่กับแม่ย่ากินพอดีนะคะ ใส่ไป นี่ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาเข้าสวนมาเก็บบักซีดานะคะ บักซีดาที่เรียกว่าฝรั่งนั่นเองค่ะ อันนี้ก็ เป็นฝรั่งตอนมาจากที่บ้านในเมืองนะคะ อันนี้ตอนมาปลูกที่สวน ต้นก็น่าจะได้ประมาณ ปีกว่านะคะ ปีหนึ่ง ปีนิดๆนะคะ ตอนมาเล็กๆเองค่ะ ปีแรกก็ออกลูกแบบติดดินเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูนะคะว่า น้องลูกใหญ่ขนาดไหนแล้ว นี่นะคะ อุ้ยขอเด็ดใบโชว์ลูกสักหน่อยค่ะ นะคะ ว้าว อันนี้ลูกใหญ่แล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นฝรั่งกิมจูไร้เมล็ดนะคะ ซื้อโอ้โห ตอนนั้นซื้อต้นตั้งแต่กี่ปีแล้ว หลายปีแล้วนะคะ สี่ห้าปีแล้ว แต่ก่อนปลูกที่บ้านในเมืองมีต้นเดียวนะคะ ทีนี้จำเป็นต้อง ตัดต้นออกก็เลยตอนมาปลูกในสวนนะคะ ได้หนึ่งต้น เดี๋ยวจะแยกตอนอีกหลายๆกิ่งนะคะ เพราะว่า นางออกลูกมาลูกใหญ่มากค่ะ นี่นะคะ เป็นอุ้ย เนี่ย <laughs> นี่นะคะ ฝรั่งกิมจูไร้เมล็ดค่ะ อันนี้ก็ลูกจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ห่ออยู่นะคะ แต่ว่าไม่ค่อยสวย อันนี้มันเหมือนจะเป็นอะไรเนาะเขาเรียก เราก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกค่ะ อันนี้ได้หนึ่งลูกแล้ว ใส่ตะกร้าไว้ อันนี้ก็เป็นพริกที่สวนนะคะ วันนี้ก็ได้พริกได้มะกรูดได้ฝรั่งนะคะ เดี๋ยวเรามาสำรวจดู ลูกนี้เก็บได้หรือยังเอ่ย ฮึบ ว้าว ลูกนี้ก็ไว้อีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งน่าจะลูกใหญ่กว่านี้นะคะ เรายังไม่เก็บนะคะ อันนี้ก็ลูกใหญ่นะคะ ลูกใหญ่เท่ากำปั้น เล็กกว่ากำปั้นนิดนึง ไหนดูลูกนี้สิ อึ๊บ นี่นะคะ คือ เขาจะ ต้นเตี้ยอยู่นะคะ เพราะมันเป็นต้นตอน ต้นยังไม่โตเท่าไหร่ แต่ก็ออกลูกออกผลให้ได้เก็บเยอะเลยนะคะ โอ้ สองลูก ลูกนี้ก็ ลูกนี้ก็น่าจะใช้ได้แล้วนะคะ สีน่ากินมาก เดี๋ยวมาดูอีกค่ะ รอบๆนะคะ อันนี้ก็คือ เป็นพวงนะคะ แต่อันนี้ก็ยังเล็กอยู่ ยังไม่ใหญ่ นี่นะคะ อันนี้ยังไม่ใหญ่ อันนี้ลูกใหญ่แล้ว เดี๋ยวมาเก็บตรงนี้กันค่ะ ดู นางเอกของต้น ฮึบ แห่ อันนี้เป็นทหารของเราค่ะ นี่นะคะ รู้สึกว่าเหมือนมีหนอนจะเข้าไปพยายามที่จะเข้าไปกินฝรั่ง แต่ว่าก็มีทหารเอคอยดูแลอย่างดีเนาะ ขออนุญาตเก็บนะคะ คุณมดแดง ขออนุญาตแกะนะคะ คุณมดแดง ขอบคุณมากเลยที่ดูแล ต้นไม้ให้เรา ฮึบ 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 ว้าว โอ้โห ลูกนี้ใหญ่มากค่ะทุกคน เบิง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 แหม ป๊าด ใหญ่กว่ากำปั้นข่อยอยู่เด้อเนี่ย นี่นะคะ ลูกนี้นะคะ โอ้โหสวยงามมากค่ะ ลูกนี้เก็บได้นะคะ ลูกนี้เก็บได้ อันนี้ประมาณสามลูก โลหนึ่งนะคะ ถ้าไซส์นี้นี่สามลูกโลค่ะ ใหญ่จริงๆใหญ่จริงๆ เดี๋ยวมาดูอีกนะคะ อันนี้ก็รู้สึกว่า อีกประมาณ หนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์นะคะ ค่อยเก็บได้เนาะ อันนี้เดี๋ยวเราจะห่อคืนนะคะ เพราะว่าประมาณสองอาทิตย์ถึงจะเก็บได้ ทุกคนค่ะดูนะคะ ต้นเตี้ยๆแต่ว่าลูกมันใหญ่มาก นี่นะคะว้าว ลูกนี้ ลูกนี้แก่หรือยังมาทดสอบก่อนนะคะ ว้าว ลูกนี้ก็ น่าจะยังเก็บไปได้นะคะ ยังเล็กอยู่อันนี้ก็ ยังอยู่อีก อีก อีกนานค่ะอันนี้สองสามอาทิตย์ ส่วนอันนี้ อันนี้ก็น่าจะยัง ว้าว อันนี้น่าจะยังไว้อีกประมาณสองอาทิตย์ค่ะสองสามอาทิตย์นะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวห่อคืน ความสุขเล็กๆของคนทำสวนนะคะ เดี๋ยวทีนี้เราก็จะมาเก็บฝรั่งกันนะคะ ลูกนี้ก็แก่เต็มที่แล้วนะคะ เอาไปสับกินกำลังหวานเลยค่ะ เก็บแล้วนะคะ เก็บแล้วนะคะฮึบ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  ตุดก่อนตุดก่อน ตุดก่อนตุดก่อนกรรไกรมีไม่ได้ใช้นะคะ หมุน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 ฮึบอ่า ได้แล้วค่ะ ว้าว ลูกใหญ่มากค่ะ อันนี้เอาไปสับให้พ่อปู่กับแม่ย่ากินพอดีนะคะ ใส่ไป นี่ สองลูกนี้เก็บได้แล้ว อึ๊บ นี่ ก็จะลูกประมาณนี้นะคะ อืม ไปค่ะ ลูกนี้ก็น่าจะกินได้แล้วนะคะ เด็ดเลย ตุดอึ๊บเดี๋ยวขอตุดก่อนนะคะ ตุดภาษาอีสานฮึบมาแล้วจ้าได้แล้ว ปึ๊บคนเห็นอะไรไหมคะ <laughs> อันนี้ อันนี้ นี่มาห่อไม่ทันนะคะ ก็จะโดนแบบนี้ อ่า อันนี้เราก็ได้ทำการห่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ห่อไว้ก่อน ส่วนลูกนี้นะคะ ก็ ห่อไม่ได้แล้วนะคะ ก็ปล่อยให้ เป็นอาหารของไส้เดือนของหนอนไปนะคะ แต่ว่าเราต้องเด็ดออกจากต้นนะคะ เพราะว่าลูกยิ่งเยอะมันยิ่งแย่งการเจริญเติบโตนะคะ ก็เด็ดออกวางไว้ที่เดิม เดี๋ยว ตัวที่เขาเคยกินอยู่เขาก็มากินหมดนะคะ อ่า ก็จะมีไอตัวที่เพิ่งออกดอกใหม่ก็มีนะคะนี่ ส่วนพวกนี้ก็ห่อได้แล้วนะคะ เล็กๆอย่างนี้เดี๋ยวเราก็จะมาไล่ห่อเนาะ นี่นี่ก็เป็นล็อตต่อไปนะคะ นี่ก็เป็นล็อตต่อไป เดี๋ยวเราก็มาไล่ห่อเนาะ อันนี้ก็ห่อได้แล้วนะคะนี่นี่ อันนี้ห่อได้แล้ว อันนี้ก็ห่อได้แล้ว เดี๋ยวมาห่อนะคะ ตอนนี้ นี่นี่ก็ห่อได้แล้ว ส่วนที่เหลือก็ อันนี้ก็เดี๋ยวห่อไว้คืนเหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะคะ พาเพื่อนๆ มาดูผลผลิตในสวนค่ะ ก็เป็นผลไม้ที่เราปลูกเองนะคะ มีผักมีพริก อันนี้ก็เป็นฝรั่งนะคะ ปลูกเอง ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามากดดู กดเป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอห่อฝรั่งก่อนนะคะ